อืม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ
มาหอดเมื่อยละยายไผ่นอนล่ะ
มาเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมมื้อนี้ก็มายกสะดุ้งหาปลา
คือเก่า
กินข้าวเที่ยงครับหาปลามักมกมักก่อยกินนะครับพี่น้องมาย่างมาปิ้งกินนี่ล่ะกินข้าวเที่ยงมาลุ่นน้ำบ่าวไก่ครับว่าสิมานอีกบ่ปลามื้อนี้มื้อนั้นมากะได้กินอยู่ครับปลาสูตรก็มีตัวงามครับก็ได้กินข้าวเที่ยงก็ได้กินก้อยกินปิ้งน้ำกันแซ่บๆครับมื้อนั้นมื้อนี้ก็คิดอยากมาอีกครับมาลองเบิ่งอีกไปครับพี่น้องไปติดตามรับชมเบิ่งว่ามื้อนี้จะมีปลาถือ สะดุ้งห้าบอแต่ว่ามือนี่ก็จะเป็นสะดุ้งน้อยครับจะเอาสะดุ้งน้อยลงเพราะได้ปลาหมกกินครับมือนั้นหมกกินกับแซ่บแท้ครับพี่น้องผมปลาไปจังไดก็จังถาติดตามถารุ่นไปน้ำเบาไก่เบาทีมเบาถือครับผมไปครับ
แต่เก่าตัวนี้ฮะมันจังสิ จังแห้ง
นี่เลยมัน แรงจากกันเนี่ย
นั่นในแรงๆสักกัน
นี่ละเชื่อนี่ละน้ำต้องคุณหรือเดี๋ยวไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้า
บ้า ขะแยงบ่
ปลาขาวใหญ่
เฮ้ย
ไอ้หลังยังคุณหรอ
สะดุ้งขัดจริงเงี้ยเว้ยสะดุ้งจริงเงี้ย
โอ
จริงเงี้ย เอ้ อบาทนี่ บ้า
มา
บ้า บ้าสี่ห้าตัวครับ
ไม่เห็นดำขึ้น
เออบาทนี่
มิซึรุ
มา น้ำปีปี
ห้าหกตัว
แค่บาน
เป็นร้อย
เฮ้ยนั่นดิตะเพียนโทน
ปืดปืดปืดปลาตะเพียนก็ได้บาทนี่
แก้วครับ ตะเพียนโทนครับ
อีห่ามเอ้ยปลาตัวนี้
กระสูบโท
ที่ใด เฮ้ยดุนดุนดุน ดุน
โทนครับ
ดุนดุนเนาะ
ไปทางคุณ กระสูบครับ
กระสอบตัวใหญ่เนี่ยคนละอันนั้นคนละตัว อืด ครับ อู้ ไม่ต้องยึกๆเลยเฮ้ยเว้ยเว้ยสองครับสอง
มาแล้วจังหวะนี้
ครับสอง
จุ๊บจุ๊บเฮ้ย
สวยๆครับ เฮ้ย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 ขาดซะละเฮ้ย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 ปลาโดครับปลาโดปลาโด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสะโดครับสะโดครับโอ้
สโลครับสโลสโล
สะโดครับผม จะจับครับ
ไปจับเหมือนกันครับ หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่เกิดยังขึ้น
โอ้ยขาดอีกแล้วแม่งเอ้ย
ปลายังหัวใหญ่
สะโด
โอ้ยโอ้ย
อะไร อะไร อุ้ย
อุ้ยจะอ้อปลาขาวคอย
ขาดอีกบ่
นี่ดิ
โอ้ยขาดตูมองเอาปลาด้วยนั่น
กินกัน
โอ้ยเอาให้น่ะขาดบ่
หมอไฟมันเต้นออกเฮ้ย
โอ้ยยังอีกเหรอดุน
ไอ้สั่น
อันนี้กิ๊กออก
สั่น
อันนี้พริกบ่
แม่น
พริกเขือเกลือปลาร้า
เอาอีก
ปลาขาวหน่อยก็หน่อยสิเบิดนะเป็นยังไง โอ๊ตเอ้าเอ้า
อืม
มันคือบ่เสียบขี้ตมวะ
เอ้ย ฮะ ออกไปบ่
แม่น
ก็ก็ตัวนั้นออกอยู่
ออกตัวหนึ่ง
ปลาสั่น
นายเสียไม่ใช่
ครับ มันคือบ่เสียบขี้ตมวะ
เด้หัว
เนาะ อ้าวหัวใหญ่น้อย เลือดบาดบุญหลายตัวล่ะ หลายตัวแล้วครับหลายตัวแล้วครับไม่ตักเลยครับ หมุนหมุน
โอ้ยขาดเรียบร้อย
โอ้ย เอาอีกแล้วบางทีนี่
เขาใส่บ่เขาชีวิตเลยว่าว่าหัน
อ๊บปึ๊บ
เออโอ้ไปไปนั่งข้าแม่
กระสูบครับ
นั่งพัก
สูบใหญ่ครับสูบใหญ่ครับ
แหม
เฮ้ยโดนครับถูกใหญ่ครับ
สูบใหญ่ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ถูกใหญ่
โอ้
อ้าวโอ้ตัวใหญ่จังเลยอ้าวอ้าว
ครับอู้ อู้ ผมบอกนะครับตายอะดุกน้อยดูนะยังไงนึง
สวยจ้าสวย
แบบใหญ่ครับ
รุ่นยักษ์
ก็เต้นออกเบิดแล้วครับ
แบบสวยงาม
เป็นยังจะว่าบ่ให้อยากให้ไกลไปไกลดังอาทีมันสิเหยียบดังลงใส่ตุ่มน่ะ
โอเคครับ
คุณนุ้นครับ คุณนุ้นขาดคุณโอ้คุณนุ้นครับ
ว้า ว
โอ้คุณนุ้นครับ
โอ้โหรูเบลเลอร์เลยครับ
คุณนุ้นได้ดูไหมครับเออคุณนุ้นครับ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 นี
วาสนา
นี่
่สะโดครับ
ถูกใช่ไหมครับ แต่ว่าทางนี้นี่เรียบร้อยแล้วครับ
วาสนา
สะโดใสสวยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยติดหินค่ะ
ปากกาครับ
อุ้ย
ดูครับสะโดใสสวยครับ
มองนี้อุ้ย เรือโบราณปะ
ปากกาครับ
เอา
ครับ
ขอเรือโบราณปะ
โอ้โหไปเหยียบแปดเรือเลย
นี่โอ้ย
มันเอาไปใกล้ๆดังหันสะดุดนึงมันจังโบแลนออกไปแล้ว
มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มก่อกวนแล้วนะครับ
ใส่วีซ่าเขาได้
คุณหม่ำครับคุณหม่ำครับคุณ
เฮ้ย
โอ้
หม่ำครับคุณหม่ำครับ
ย เด้อโอ้คือได้หลายโตแถบะ
คุณหม่ำครับต้องให้ได้ครับคุณหม่ำครับ นี่คุณหม่ำโซครับเดี๋ยวก็ออกกองขาดครับ
โบมันแล้วโบมันแล้ว
อืม ของกระสุนครับ
โอ้ตรงนี้นี่เรือโบราณนะครับเนี่ย
ครับ
อะไรต้องเอาแนวใส่มาใส่ครับ
ไม่ครับเอาใส่กระบุงเลยครับ
มันจะเต้นออกครับขี้เกียจ เกียจยกใหม่ครับ
ผมเอาปลา ที่ปลาสร้อยกันครับ โอ้ยไม่ได้อีดีครับ
ผมขี้เกียจหาใหม่ครับ
ไอ้ซ่อนใหญ่โดดขาดของคุณ
เอาคุบ่
คือจุแผน
เดี๋ยวเอาคุหน่อยกัน
อืม
โอ้ยหอกมึง
โอ้แม่ ไป
ไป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  ไปพ่อโต
เห็นดังกระดูก
เบิดเคียงสูบใส่ เขาอยู่หัวควรแล้ว
มันอ่ำโหดตุน
ย่อง ไป
อันนี้เบาไก่กำลังตัดเอาหมดแดงนะครับ ก็จะมาก่อยปลา ก่อยปลาหน่อยครับพี่น้อง น่าสนใจน่าสนใจ ใส่สิงโตมาแล้วพี่น้อง
ผมว่างไว้เบาตึงเตอร์ โอ้ยหมูแดงพี่น้องหมูตอนสอนนะครับ เคาะไส้บาทนี่ ครับพี่น้องกินข้าวน้ำเบาไก่ครับหลังจากที่เฮาไปยกสะดุ้งมาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ปลามาหลายเติบนี่ก็ได้ปลาสะดูครับได้ปลาสะดูได้ปลากาใหญ่ปลาหมอสร้างเหยียบบอกคุณว่าแล้วก็ มกครับ ปลาขาวหน่อยมก
มกปลาปลาขาวหน่อยแสบด้วยนี่
ที่ขาดไม่ได้
ก้อยปลา
ก้อยครับพี่น้องก้อยเสียบๆตำบกฮุง
ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึงครับ
หมัมบูดครับ
ข้าวกี้สีเกียรติที่สุดละ
ใส่เมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้ครับ เออฟังเสียงครับฟังเสียง
เออดังหายค่อยก็
ตำมะละกอครับแซ่บๆข้าวกี้แข็งๆเสียบๆครับพี่น้องกี้ย่ำเที่ยง
อืม
มาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผมบาทนี้
กินข้าวน้ำเบาไก่ครับ มือพี่กัว
โกเนื้อโกแก่
ขาดไม่ได้ครับพี่น้อง บักกำลัง
น้ำจัน
แม่ผ้าแสบครับ
น้ำจันก้นบางหันนี่
น้ำจันครับน้ำยัน อายอำลำ
เฮ้ยมาเปิดต้อมรับรถบ่มาลายยายา วิธีมาไล่ยายา
นี่แห่งความโซโห
อืม
เพิ่งผู้บายตรงนี้จักโต
เข้าไปเอาเลย
เอาขวดทำไมวะ
อืมเอาไปปรุง บีเอา
เอาเขาเจ้าของ
อืม
โอ้ยนางพาเปียบเลยเหรอ
เนาะจะเป็นสุภาพครับ
นี่ นี่
เออนั่งให้ละ
เอาแบบสูงได้ป่ะเอาแบบต่ำได้เนี่ย อืม
เอาที่ทางมาสนับ
สะดวกครับ
ตา เอาพวกตัว
อืมสะดวกเกี่ยงๆครับ
ปลอดภัยเหรอ
บ่แม่นบ่ อืม
อืม มันมีสะดวกเกี่ยงๆอืมมันมี
อืม
อืม พี่น้องครับน้องปลาแซ่บๆอืม ที่เดี๋ยวโอ้โหอืม
เอาส่วนมาเสียบ
จำน้ำผมอำลำหนึ่งหัวไง
นัวนัว
อืม
คอยว่านวดเลย
อิหยัง
พี่เจ้า
อ๋อ
มันบ่เหลือจังได๋
ตัวหาเป็น
โอ้บ่เป็นปลา
เออ
เปิดใช้คำ
เขามันเขาใส่ของ
มันเกลือเหี้ยอยู่หั่นนี่บ่มัน
เจอสะดุ้งห่างเป็นยังไงล่ะ ตัวสวย
บี้ไปหาบักเทพพุ่น
ๆแง่มครับพี่น้อง ลงกระตาเลย
ตายบ่เหลือ
ไม่แม่มันยังไม่จังหยก มันติดนักแกทั้งหูเดียวมันยกว่าขึ้น หัวนะมึง ปืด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 
อุ้ย
ปืด
ปลานี่ ต้อง ต้อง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 
ต้องลบว่างตัวนี้ที่ล่ะ
ไปควายแล้ว
เออเอานั่นดังขึ้นทั้งคุณอีกแน่
ต้องเต้นอย่าเอาไปเถิดอย่าเถิดอย่าเถิดไปอย่าเถิดไปเอามาไกลๆปืด
อย่า ไป เอาใกล้ๆ
ใกล้ พี่
เอาใกล้ๆแน่
ลุ้นลุ้นเอาให้ได้ลุ้นเอาให้ได้ลุ้นลุ้นลุ้นเอาให้ได้ควายลุ้นควายควายควายลุ้น
อ้าว
ควายควายลุ้นควาย
เอาไปอีก
ควาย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 
นั่งก็ไม่ผุ่น
ปึ๊บเออเออ
มันมีน้ำเด้อค่ะมันมีน้ำมันเต้นออกได้
พี่พี่พี่เพิ่งขาพี่ พี่
โอ้ บาทเดียวที่โตจ้า
ครับป๋าสะดุ้งเอาสะดุ้งก่อน
โอ้ยจะได้โอ้ย โอ้ยโอ้ยบ่ได้จำตัวหนึ่ง
เอาสะดุ้งก่อน เอาเจ๊เอาเอาเทออกไปขุนเทออกไปขุนเจ้าสะดุ้งไปว่างป๋าสิรถ
ไปบ้านนี้
มาหันมา
ยกป๋าป๋าขึ้นมา
โอ้ย
นี่
เรียบร้อยครับ
อ่อนไง
ใส่ยาครับ
โอ้
ใส่ยาครับใส่ยาครับ
ปลาไง ดู
ใส่น้ำมัน
จับสองขา
เออ รุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่นนี้เอ้าตัวตกยังไงหลวง
เดี๋ยวอีก
อืม รักษาสองชีวิต
โอ้ยสะดุ้งมันกับเขาอยู่ดอกก็หามึงอย่าปืนหลาย
ตรงเต้นครับพี่น้อง
ตาเต้นโต้งมาแม่
เต้นตรง ตรงเต้น
กำไรได้มันครับเมื่อแล้ว
ครับผม หลังจากที่เบาไก่กับเบาทีมเบาเตอร์ยายไผ่ มายกสรุปแล้วครับนี่ไล่ได้หลังจากที่เขากินเขาแล้วครับ หลังจากที่เขากินเขาแล้วเบาไก่ กับเบาทีมเบาเตอร์กับไปยกอีกนี่ไล่ได้ครับแต่บ่คอยยังตึงผุดพี่น้องผมโอ้ยใส่เพิ่นผุดละป๊าดจำพี่ได้พี่น้อง
คอใหญ่เนาะ
ผุดปลาสูตรมีตัวงามครับผุดปลาขาวหน่อยก็ได้หลายครับมื้อนี้
สูตรก็มีตัวใหญ่
หลังจากที่กินข้าวแล้วเมื่อกินข้าวแต่ยามมื้อเช้านั่นก็อีกส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็ไปหาช่วงบ่ายครับอีกส่วนหนึ่ง อ่ามือนี้ก็มันๆครับเมื่อยครับหนาวก็หนาวอยู่ สองบ่าวก็เอากันเนี่ยครับ
เพราะว่าให้มันเอาอันใส่
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยอ้ายไส้ยิ่งสุขขู่สุขคน
อืมก็บอกเอาใส่
อาจารย์เซียนตอนนกเขาใหญ่อาจารย์ยุกสะดุ้งทุกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกนนบกกับบ่าวทีมบ่าวเตอครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ลำลำรวยๆสุขสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีครับฝากเบาไก่ผู้แหล่ๆดำๆในเด้อครับพี่น้องจะท่านพ่อทิมพ่อป๋าเบาไก่เด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม